เหตุให้วิชชาและวิมุตติบริบูรณ์ กุณฑลิยะปริพาชกได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าเที่ยวไปในอารามเข้าไปสู่บริษัท เมื่อข้าพเจ้าบริโภคอาหารเช้าแล้ว ในเวลาปัจฉาภัต ข้าพเจ้าเดินไปเนืองๆเที่ยวไปเนืองๆสู่อารามจากอาราม สู่อุทยานจากอุทยาน ณที่นั้นข้าพเจ้าเห็นสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง เป็นผู้มีการเปลื้องวาทะแก่กันและกันว่าอย่างนี้อย่างนี้เป็นเครื่องสนุกสนานชอบใจก็มี มีการติเตียนกันเมื่อกล่าวคาถานั้นๆอยู่เป็นเครื่องสนุกสนานชอบใจก็มี ส่วนท่านพระโคดมผู้เจริญเล่าเป็นผู้อยู่ด้วยการมีอะไรเป็นเครื่องสนุกสนานชอบใจ กุณฑลิยะ ตถาคตอยู่ด้วยการมีวิชชาและวิมุตติเป็นเครื่องสนุกสนานชอบใจ ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญ ก็ธรรมเหล่าไหนที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ กุณฑลิยะ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญ ก็ธรรมเหล่าไหนที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ กุณฑลิยะ สติปัฏฐานทั้งสี่อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญ ก็ธรรมเหล่าไหนที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ กุณฑลิยะ สุจริตทั้งสามอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญ ก็ธรรมเหล่าไหนที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมทำสุจริตทั้งสามให้บริบูรณ์ กุณฑลิยะ อินทรีย์สังวรอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมทำสุจริตทั้งสามให้บริบูรณ์ อินทรีย์สังวรอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างไร ย่อมทำสุจริตทั้งสามให้บริบูรณ์ กุณฑลิยะ ภิกขุในธรรมวินัยนี้เห็นรูปที่น่าพอใจด้วยตาแล้วย่อมไม่ยินดี ไม่หวังจะเอามาทนุถนอม ไม่ยังความกำหนัดให้เกิด และกายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ตั้งมั่นดีแล้วหลุดพ้นดีแล้วในภายใน อันหนึ่งเธอเห็นรูปที่ไม่น่าพอใจด้วยตาแล้วก็ไม่เสียใจ ไม่มีจิตตั้งอยู่ด้วยโทสะ มีใจไม่หดหู่ มีจิตไม่พยาบาท และกายของเธอก็คงที่จิตก็คงที่ ตั้งมั่นดีแล้วหลุดพ้นดีแล้วในภายใน อีกประการหนึ่ง ภิกขุฟังเสียงที่น่าพอใจด้วยหูแล้วย่อมไม่ยินดี ไม่หวังจะเอามาทนุถนอม ไม่ยังความกำหนัดให้เกิด และกายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ตั้งมั่นดีแล้วหลุดพ้นดีแล้วในภายใน อันหนึ่งเธอฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจด้วยหูแล้วก็ไม่เสียใจ ไม่มีจิตตั้งอยู่ด้วยโทสะ มีใจไม่หดหู่ มีจิตไม่พยาบาท และกายของเธอก็คงที่จิตก็คงที่ ตั้งมั่นดีแล้วหลุดพ้นดีแล้วในภายใน อีกประการหนึ่ง ภิกขุดมกลิ่นที่น่าพอใจด้วยจมูกแล้วย่อมไม่ยินดี ไม่หวังจะเอามาทนุถนอม ไม่ยังความกำหนัดให้เกิด และกายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ตั้งมั่นดีแล้วหลุดพ้นดีแล้วในภายใน อันหนึ่งเธอดมกลิ่นที่ไม่น่าพอใจด้วยจมูกแล้วก็ไม่เสียใจ ไม่มีจิตตั้งอยู่ด้วยโทสะ มีใจไม่หดหู่ มีจิตไม่พยาบาท และกายของเธอก็คงที่จิตก็คงที่ ตั้งมั่นดีแล้วหลุดพ้นดีแล้วในภายใน อีกประการหนึ่ง ภิกขุลิ้มรสที่น่าพอใจด้วยลิ้นแล้วย่อมไม่ยินดี ไม่หวังจะเอามาทนุถนอม ไม่ยังความกำหนัดให้เกิด และกายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ตั้งมั่นดีแล้วหลุดพ้นดีแล้วในภายใน อันหนึ่งเธอลิ้มรสที่ไม่น่าพอใจด้วยลิ้นแล้วก็ไม่เสียใจ ไม่มีจิตตั้งอยู่ด้วยโทสะ มีใจไม่หดหู่ มีจิตไม่พยาบาท และกายของเธอก็คงที่จิตก็คงที่ ตั้งมั่นดีแล้วหลุดพ้นดีแล้วในภายใน อีกประการหนึ่ง ภิกขุถูกต้องโผฏฐัพพะที่น่าพอใจด้วยกายแล้วย่อมไม่ยินดี ไม่หวังจะเอามาทนุถนอม ไม่ยังความกำหนัดให้เกิด และกายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ตั้งมั่นดีแล้วหลุดพ้นดีแล้วในภายใน อันหนึ่งเธอถูกต้องโผฏฐัพพะที่ไม่น่าพอใจด้วยกายแล้วก็ไม่เสียใจ ไม่มีจิตตั้งอยู่ด้วยโทสะ มีใจไม่หดหู่ มีจิตไม่พยาบาท และกายของเธอก็คงที่จิตก็คงที่ ตั้งมั่นดีแล้วหลุดพ้นดีแล้วในภายใน อีกประการหนึ่ง ภิกขุรู้ธรรมที่น่าพอใจด้วยใจแล้ว ย่อมไม่ยินดี ไม่หวังจะเอามาทนุถนอม ไม่ยังความกำหนัดให้เกิด และกายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ ตั้งมั่นดีแล้ว หลุดพ้นดีแล้วในภายใน อันหนึ่ง เธอรู้ธรรมที่ไม่น่าพอใจด้วยใจแล้ว ก็ไม่เสียใจ ไม่มีจิตตั้งอยู่ด้วยโทสะ มีใจไม่หดหู่ มีจิตไม่พยาบาท และกายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ ตั้งมั่นดีแล้ว หลุดพ้นดีแล้วในภายใน กุณฑลิยะ เพราะเหตุที่ภิกขุเห็นรูปด้วยตาแล้ว ก็เป็นผู้คงที่ มีใจไม่หดหู่ มีจิตไม่พยาบาท ในรูปทั้งหลาย ทั้งที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ กายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ เป็นจิตตั้งมั่นดีแล้ว หลุดพ้นดีแล้วในภายใน ภิกขุฟังเสียงด้วยหูแล้ว ก็เป็นผู้คงที่ มีใจไม่หดหู่ มีจิตไม่พยาบาท ในเสียงทั้งหลาย ทั้งที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ กายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ เป็นจิตตั้งมั่นดีแล้ว หลุดพ้นดีแล้วในภายใน ภิกขุดมกลิ่นด้วยจมูกแล้ว ก็เป็นผู้คงที่ มีใจไม่หดหู่ มีจิตไม่พยาบาท ในกลิ่นทั้งหลาย ทั้งที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ กายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ เป็นจิตตั้งมั่นดีแล้ว หลุดพ้นดีแล้วในภายใน ภิกขุลิ้มรสด้วยลิ้นแล้ว ก็เป็นผู้คงที่ มีใจไม่หดหู่ มีจิตไม่พยาบาท ในรสทั้งหลาย ทั้งที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ กายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ เป็นจิตตั้งมั่นดีแล้ว หลุดพ้นดีแล้วในภายใน ภิกขุถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้ว ก็เป็นผู้คงที่ มีใจไม่หดหู่ มีจิตไม่พยาบาท ในโผฏฐัพพะทั้งหลาย ทั้งที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ กายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ เป็นจิตตั้งมั่นดีแล้ว หลุดพ้นดีแล้วในภายใน ภิกขุรู้ธรรมด้วยใจแล้ว ก็เป็นผู้คงที่ มีใจไม่หดหู่ มีจิตไม่พยาบาท ในธรรมทั้งหลาย ทั้งที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ กายของเธอก็คงที่ จิตก็คงที่ เป็นจิตตั้งมั่นดีแล้ว หลุดพ้นดีแล้วในภายใน กุณฑลิยะ อินทรีย์สังวรอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมทำสุจริตทั้งสามให้บริบูรณ์ กุณฑลิยะก็สุจริตทั้งสามประการนั้นอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างไร ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ กุณฑลิยะ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญกายสุจริตเพื่อละกายทุจริต ย่อมเจริญวจีสุจริตเพื่อละวจีทุจริต ย่อมเจริญมโนสุจริตเพื่อละมโนทุจริต กุณฑลิยะ สุจริตทั้งสามอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ กุณฑลิยะ สติปัฏฐานทั้งสี่อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างไร ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ กุณฑลิยะ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายเนืองๆอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองๆอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเนืองๆอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ กุณฑลิยะ สติปัฏฐานทั้งสี่อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ กุณฑลิยะ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างไร ย่อมทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ กุณฑลิยะ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ กุณฑลิยะ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้